สวัสดีครับนักเรียน ที่จะต้องการทดสอบ อะตอมและตารางธาตุขั้นก้าวหน้านะครับ เอกสารนักเรียนได้โหลดแล้วนะครับ และเรามาเริ่มต้นกับช่วงแรกกันว่า ขั้นก้าวหน้านั้นมีอะไรท้าทายนักเรียนบ้างนะครับ เริ่มดูเลยครับ นะ เพราะนั้นในลักษณะของขั้นก้าวหน้าเนี่ยนักเรียนจะต้อง ผ่านขั้นที่ธรรมดาหรือพื้นพื้นฐานและประยุกต์มาแล้วนะครับ เราก็จะต้องมาขั้นดูว่าเราจะมีการเชื่อมโยงหรือมีการออกข้อสอบที่ค่อนข้างจะต้องคิดมากขึ้น เขาบอกให้อันดับแรกคือพิจารณาข้อความต่อไปนี้ ข้อ นะ เราก็มาดูนะครับ ก็ทฤษฎีอะตอมของดาลตันที่กล่าวว่าอะตอมเป็นอนุภาคที่เล็กที่สุดแบ่งแยกทำลายและสร้างใหม่ไม่ได้สนับสนุนกฎทรงมวล นะครับ ในเงื่อนไขนี้จริงหรือไม่ นะครับ อ่ะเรามาดูนะครับ ในข้อที่ต่อไปกัน ก็บอกว่าขอธาตุมีมากกว่าหนึ่งไอโซโทปทำให้ทฤษฎีอะตอมของดาลตันที่กล่าวว่าอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันเหมือนกันทุกประการและแตกต่างจากธาตุอื่นอธิบายสิ่งนี้ไม่ได้ นะครับ ข้อต่อไปเขาบอกว่าทฤษฎีอะตอมของดาลตันที่กล่าวว่าอะตอมของธาตุต่างชนิดกันรวมกันได้สารประกอบไม่สามารถอธิบายเกี่ยวกับโลหะผสมได้นะครับ งอ อะตอมตามแบบจำลองอะตอม นะของดาลตันเป็นทรงกลมตันและประกอบด้วยโปรตอนกับอิเล็กตรอน อ้าวละครับเพราะนั้นในการในข้อความทั้งกขคงเนี่ยเรามาดูว่ากนั้นถูกต้อง ขอก็ถูก คอถูก แต่งอนั้นผิดผิดเพราะแบบจำลองอะตอมของดาลตันเนี่ยยังไม่รู้ว่าภายในมีโปรตอนและอิเล็กตรอนใดๆทั้งสิ้นนะครับตอนนั้นเพียงแต่ว่าอนุภาคนี้แบ่งแยกเมื่อแบ่งแยกไม่ได้เราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรเป็นองค์ประกอบนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราข้อความที่เราพิจารณาเนี่ยนะครับสี่ข้อ ถูกแล้วสามข้อ อ่ะล่ะครับเขาถามอะไรข้อความใดถูก เขาถามว่าข้อความใดถูกเพราะฉะนั้นเมื่อข้อความใดถูกเรามาดูช้อยกันว่าดูตัวเลือกกันว่าเขาให้ ตัวเลือกเรามาเป็นแบบไหน แต่เรามีการวิเคราะห์แล้วว่ากขคเป็นข้อความที่ถูก งอเป็นข้อความที่ผิดเพราะฉะนั้น ตัวเลือกใดก็ตามมีงออยู่ตัดทิ้งได้เลยมันก็จะเลยเหลือข้อเดียวคือข้อสี่เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราพิจารณาเรียบร้อยแล้วเราเอาสิ่งที่เราพิจารณานั้นมาเป็นตัวพิจารณาตัดตัวเลือกได้ ข้อสอบแบบนี้ค่อนข้างจะแน่ใจว่าถูกต้องแน่นอนไม่ต้องกลับมาดู นะฮะเพราะถ้ากลับมาดูอีกอาจจะทำให้เกิดความไม่แน่ใจเกิดขึ้นก็ได้เอาละครับ ดูในข้อกันต่อไปว่า มันจะเป็นอย่างไรเขาบอกพิจารณาจากรูปข้างล่างเราต้องดูรูปละ นะฮะเรามีรูปอะไรโอ้ รูปนี้เป็นหลอดรังสีแคโทดดัดแปลง มี ตัวแหล่งจ่ายแสงไฟฟ้านะฮะอันนี้ขีดยาวขั้วบวกอันนี้ขั้วลบ แล้วก็สนามไฟฟ้านะครับในสนามไฟฟ้าอันนี้นะครับอย่าลืมว่าขั้วที่ต่อกับขั้วบวกเราเรียกว่าขั้วแอโนด ขั้วที่ต่อกับขั้วลบเราเรียกว่าแคโทดเพราะฉะนั้นตอนนี้มีแอโนดกับ เราต้องมีอนุภาควิ่งจากแอโนดไปยังแคโทดนะครับ เขาบอกจากการทดลองหลอดรังสีแคโทดที่ดัดแปลงแบบโกลสไตน์ดังรูปนะฮะปรากฏว่ามีจุดเรืองแสงสามจุด กำหนดให้แก๊สที่บรรจุในหลอดนี้ มีเพียงธาตุเดียว ข้อใดอธิบายปรากฏการณ์ที่ถูกต้อง เอาล่ะครับ เพราะฉะนั้นในลักษณะถ้ามีธาตุเดียวแต่เกิดสามจุด นั่นก็หมายความว่ามันจะต้องมีมวลที่แตกต่างกัน เมื่อมันมีมวลที่แตกต่างกันนั่นก็คือ เราจะได้ ในลักษณะว่าหนึ่ง การทดลองนี้เกิดความผิดพลาด แก๊สที่บรรจุ มีความผิดพลาดของแก๊สที่บรรจุ นะฮะแก๊สนี้แก๊สที่บรรจุมีสามไอโซโทปจึงทำให้เกิดจุดเรืองแสงสามจุด สนามไฟฟ้ามีค่าความแรงของสนามไฟฟ้าสามค่าอันนี้เขาไม่ได้บ่งบอกการเปลี่ยนแปลงค่าสนามไฟฟ้าเลยเพราะนั้นข้อสามยังไงก็ผิดอยู่แล้ว สี่แก๊สเกิดการชนกันเองทำให้เกิดจุดเรืองแสงสามจุดอันนี้ก็ ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะอธิบายได้ก็คือข้อสองนั่นเองเป็นแก๊สชนิดเดียวกันแต่มีมวลต่างกันอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งซึ่ง หลังจากที่มีการทดลองแบบจำลองตอนที่ผ่านๆไปแล้ว ก็จะมีสิ่งการทดลองเหล่านี้เกิดขึ้นนะฮะ มันก็จะทำให้เกิดในเรื่องราวของคำว่าไอโซโทปนั่นเองนะฮะเพราะมีแก๊สชนิดเดียวกันมีสามประจุเอ้ยมีสามจุดเรืองแสงแสดงว่ามวลต่างๆกัน นะครับ อ่าแล้วครับต่อไปครับข้อที่สามบอกว่าอย่างไรเขาบอกว่าพิจารณาข้อความต่อไปนี้ข้อใดนะพิจารณาข้อความต่อไปนี้ก็คือจะต้องถามว่าถูกหรือผิดอันนี้เราจะต้องใช้ความละเอียดนิดนึงนะครับไม่เหมือนกับตอนที่เราไปดูข้อสอบขั้นพื้นฐานใช่ไหมเห็นปั๊บตอบเลยเห็นปั๊บตอบเลยตอนนี้ต้อง ใช้ วิจารณญาณเพื่อขึ้น กการทดลองของทอมสันแก๊สที่ใช้ทุกชนิดจะเกิดจุดเรืองแสงณจุดเดิม ทุกครั้ง นะแก๊สทุกชนิดนะของการทดลองของทอมสันจะเกิดขึ้นณจุดเดิมทุกครั้ง การทดลองของทอมสันแก๊สที่ใช้ทุกชนิดจะเกิดจุดแสงณจุดเดียวกันทุกครั้งแม้ว่าจะเปลี่ยนความเข้มของสนามไฟฟ้าอันนี้นะครับมีเงื่อนไขตัวนี้มาถ้าตัวนี้เป็นจริงตัวนี้ก็ จะต้องระวังเรื่องของความเข้มของสนามไฟฟ้า ความสมดุลระหว่างสนามแม่เหล็กกับสนามไฟฟ้าทำให้จุดเรืองแสงกลับมาสู่จุดเดิมที่ไม่มีสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้าเพราะฉะนั้น ตรงจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ทอมสันสามารถคำนวณหาประจุต่อมวลมาได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะบอกได้ว่าข้อกอนั้นถูกต้อง แต่ข้อขอ ผิด เพราะเมื่อเปลี่ยนสนามไฟฟ้าจุดเรืองแสงก็จะเปลี่ยนตามความเข้มของสนามไฟฟ้านะฮะเพราะมันความเข้มสนามไฟฟ้าต่างกันทำให้เกิดการเบี่ยงเบนที่แตกต่างกัน นะฮะ อ่า ข้อคอก็ถูกเพราะนั้นตอนนี้ ข้อความสามข้อความนี้ถูกสองผิดหนึ่งแล้ว เรามาดูในข้อความต่อไป อนุภาคที่มีประจุลบของทอมสันมีเพียงชนิดเดียวไม่ว่าบรรจุแก๊สชนิดใดลงในหลอดรังสีแคโทดเพราะนั้นอนุภาคประจุลบของทอมสันมีเพียงชนิดเดียวถูกต้อง นะครับของทอมสันนะฮะถูกต้องเพราะฉะนั้น อ่าเรามาดูเขาบอกอัตราส่วนประจุต่อมวลของรังสีแอนโนดเพิ่มขึ้นเมื่อมวลอะตอมหรือมวลโมเลกุลของแก๊สเพิ่มขึ้น เอาละครับข้อความนี้จะเป็นอย่างไรข้องอนี่ถูก ข้อ จอผิดครับ นะมวลเพิ่มขึ้นก็จะทำให้อัตราส่วนประจุต่อมวลนี้ลดลงนะครับไม่ใช่เพิ่มขึ้นตาม ข้อความ ข้อความใดถูกบ้างอ่าข้อความใดถูกต้องนะครับ เราก็มาดูตัวเลือก ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่นะครับ ที่แล้วมาเราหน้าที่แอ กขอคอถูกสองอันนี้งอจอถูกอีกหนึ่ง เพราะฉะนั้นกคงเป็นข้อความที่ถูกขอจอเป็นข้อความที่ผิดเพราะฉะนั้นคำตอบจึงเป็นข้อที่สี่ครับ นะฮะเห็นไหมฮะตอนนี้เราจะมองปั๊บตอบเลยไม่ได้แล้วต้องใช้วิจารณญาณและความรู้ที่ เชี่ยวชาญเพิ่มมากขึ้นรายละเอียดต้องแม่นยำ อ้าวล่ะครับเรามาดูในข้อที่ต่อไปนะครับข้อที่ต่อไปก็บอกว่าทิศของรังสีแคโทด เมื่อผ่านสนามไฟฟ้า เอ บี ที่มีค่า สิบ กับ สามสิบ แนวทางการเคลื่อนที่ของรังสีแคโทดในสนามไฟฟ้าทั้งสองควรมีลักษณะตามข้อใด เราใช้สนามไฟฟ้าต่างกัน นะครับสิบกับสามสิบโวลต์นะครับเรามาดู หนึ่งเคลื่อนที่เป็นแนวทางแยกกันไปในทิศทางตรงกันข้ามอันนี้ไม่ได้เพราะสนามไฟฟ้าแบบเดิมเพียงแต่ความเข้มหรือโวลต์ของสนามนั้นต่างกันมันต้องเคลื่อนที่ในทิศทางเดิมแต่การเบี่ยงเบนต้องไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งนี้ไม่ใช่แน่นอนเคลื่อนที่ใน เคลื่อนที่เป็นสองแนวไปในทิศทางเดียวกันโดยสนาม A มิ มีรัศมีการเลี้ยวเบนสั้นกว่า ความเข้มน้อยกว่าเพราะฉะนั้นจะสั้นกว่าไม่ได้ เคลื่อนที่เป็นสองแนวไปในทิศทางเดียวกันโดยสนาม B มีการเลี้ยวเบนสั้นกว่าถูกต้อง งอเคลื่อนที่เป็นแนวทางเดียวกันเฉยๆอัน นี้ไม่ได้นะครับเพราะความเข้มของสนามเปลี่ยน การเลี้ยวเบนก็หรือการเบี่ยงเบนก็แตกต่างกันเพราะฉะนั้น คำตอบจึงต้องเป็นข้อที่สามครับ เห็นไหมครับ เราต้องคิดมากขึ้น นะครับในขั้นของก้าวหน้าเนี่ยนะครับเรามาดูใน ข้อต่อไปนะครับว่า มันจะเป็นในลักษณะอย่างไร ของนักเรียนคนหนึ่งนะครับทำการทดลองเกี่ยวกับหลอดรังสีแคโทดดัดแปลงดังรูป อ้าวละครับ หลอดรังสีแคโทดตอนนี้มีฉากเรืองแสงสองด้าน เจาะสองด้านนะครับ มีอันนี้ลบอันนี้ขั้วลบอันนี้ขั้วบวกอันนี้เป็นขั้วแคโทดอันนี้เป็นขั้วแอโนดนะครับ เพราะฉะนั้นบรรจุแก๊สไฮโดรเจนไนโตรเจนออกซิเจนลงไปเล็กน้อย เมื่อวงจรครบได้ผลการทดลองดังนี้นะครับอันนี้สามแก๊สเลยนะครับ ก็ที่ฉากเรืองแสงกอจุดเรืองแสงเหนือจุดกึ่งกลาง ถูกไหม นะฮะอ่าเป็นรังสีแคโทดเพราะฉะนั้นรังสีแคโทดจะเกิดจุดเรืองแสงโดยเบนเข้าหาสนามไฟฟ้าบวกมันเกิดจุดเดียวแม้ว่าจะมีแก๊สสามชนิดก็ตาม ที่ฉากเรืองแสงขอเกิดจุดเรืองแสงสามจุดเหนือจุดกึ่งกลางไม่ได้เพราะรังสีแอโนดคือ อ่ามีประจุบวกเพราะฉะนั้นประจุบวกต้องเบนเข้าหาสนามไฟฟ้าลบเพราะฉะนั้นจุดเรืองแสงจะต้องเกิดใต้จุดกึ่งกลางของฉากเรืองแสงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังในการทดลองของแต่ละท่านนะครับแต่ละท่านของนักวิทยาศาสตร์นะครับต้องดูให้ให้แน่นอนนะครับ ว่าเขาจะสังเกตจุดเรืองแสงอย่างไร อ้าวข้อกอถูกข้อขอนั้นผิดเราก็มาดูข้อความต่อไปมีไหม ข้อที่ฉากเรืองแสงกอขอเกิดจุดเรืองแสงหนึ่งจุดเหนือจุดกึ่งกลางของฉากเรืองแสงผิดทันทีเพราะฉากเรืองแสงขอต้องเกิดใต้จุดกึ่งกลางนะครับ ใต้จุดกึ่งกลางนะครับนักเรียน อ่า ที่ฉากเรืองแสงขอเกิดจุดเรืองแสงสามจุดใต้จุดกึ่งกลางของฉากเรืองแสงข้อความนี้ถูกต้องแน่นอนนะครับ อ่าล่ะครับข้อคอผิด งอถูกนะครับ เขาบอกว่าข้อสรุปใดที่เกิดขึ้นจริง เพราะฉะนั้นค่ะ คำตอบนี้เขามี สองข้อแต่มีข้อความข้อสรุปที่ถูกสองข้อเพราะให้สองข้อสองข้อเหมือนกันหมดอันนี้ก็แสดงว่าตรงกับที่เราวิเคราะห์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นกงเป็นข้อสรุปที่เกิดขึ้นจริง ขอคอข้อสรุปที่ไม่เกิดคำตอบก็เลยเป็นข้อที่สี่นะครับเพราะนั้นตรงนี้นะครับอ่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องอ่านระมัดระวังนะครับถ้านักเรียนขีดเส้นใต้หรือมองจุดที่ผิดได้นักเรียนขีดและกาไว้เลยนะครับเพื่อที่จะได้ว่าเราดูจุดไหนเป็นจุดผิด นะครับถ้านักเรียนไม่กาอะไรเลยนักเรียนก็ต้องมาอ่านใหม่ นะครับเพราะการอ่านใหม่ทำให้เราเสียเวลาแต่ถ้าเราขีดจุดสำคัญของนั่นปั๊บเนี่ยมันทำให้เรามองกลับมาย้อนมามองจุดประเด็นที่ เราได้พิจารณาไปแล้วว่าเราพิจารณาถูกจริงไม่จริงมันข้อนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราจะได้เปรียบเพราะคะแนนความสะอาดของข้อสอบไม่มีนะครับ ต่อไปครับในข้อที่ต่อไปเรามาดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรเรามาดูนะครับข้อที่หก สมมุติว่าท่านค้นพบอนุภาคมูลฐานใหม่ ในธรรมชาติเมื่อวัดมวลปรากฏว่ามีห้าค่า นะครับ ตามลำดับเนี่ยหนึ่ง สาม สี่ ห้าเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าท่านทำการทดลองเช่นเดียวกับมิลลิแกน อนุภาคที่ค้นพบใหม่นี้มีค่าเท่าไหร่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นทั้งห้าค่าตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาอย่างดีนะครับ เอาละครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขนั้นนักเรียนจะต้องระมัดระวัง เขาให้ตัวเลขมาสี่อ่ะตรงนี้กูต้องขอโทษนะต้องแก้ตรงนี้นิดนึงนะฮะเอาละครับเรามาดูว่าวิธีการที่จะเลือกเรามีหลักว่ามวลอนุภาคเป็นมวลที่ได้ค่าที่น้อยที่สุดเนื่องจากเป็นมวลที่เกิดจากอนุภาคเพียงอนุภาคเดียวเพราะเวลาการทดลองของมิลลิแกนเนี่ยอนุภาคที่กระโดดเกาะหยดน้ำมันเนี่ยมันอาจจะอนุภาคเดียวสองอนุภาคสามอนุภาคก็ได้หรือสี่อนุภาคก็ยังได้เพราะฉะนั้นค่าที่ได้ออกมาแตกต่างกันเราถือว่าค่าที่ต่ำสุดเป็นค่าที่ เป็นของอนุภาคเพียงอันเดียวเพราะฉะนั้นค่าที่ต่ำสุดอันนี้ก็คือข้อ สองนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะครับนักเรียนต้องละอาดูให้ดีนะครับการทดลองของมิลลิแกนไม่ใช่การทดลองมองแล้วมองผ่านเป็นการทดลองที่เราสามารถที่จะเป็นตัวในการออกข้อสอบให้นักเรียนคิดมากขึ้น นะครับเอาละครับ เรามาดูในข้อที่ต่อไปกันว่าข้อที่ต่อไปนั้นจะเป็นอย่างไร นะก็จะถามเป็นลักษณะแบบไหนบ้างอ่ะเขาบอกนักเรียนคนหนึ่งทำการทดลองเช่นเดียวกับการทดลองหยดน้ำมันดังรูป โอ้โหนะเรามีตัวพ่นละอองหยดน้ำมันนั่นเอ็กซเรย์อันนี้แผ่นมีการเจาะรูเพื่อให้น้ำมันนั้นหยดลงมานะครับ มีหยดน้ำมัน เอ หนึ่ง อิเล็กตรอนหยดน้ำมัน บี สาม อิเล็กตรอนหยดน้ำมัน ซี สอง อิเล็กตรอนหยดน้ำมัน ดี สี่ อิเล็กตรอน หยดน้ำมันใดใช้เวลาในการตกผ่านแผ่น A กับแผ่น B อ่านะฮะที่ใช้เวลานานที่สุดการตกผ่านมาตรงนี้ถ้า ดูจากการทดลองแล้วนะครับ หยดน้ำมัน A B C การที่มันจะใช้เวลามากเนื่องจากมันมีจำนวนอิเล็กตรอนมากสุดด้วย นะครับมันก็จะใช้เวลามากเพราะมีแรงต้านหรือแรงยกต่างๆเกี่ยวกับอันนี้มาก เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยนะนักเรียนอาจจะเอ๊ะ เวลาเรียนเขาไม่ได้พูดถึงเลยในตรงนี้แต่มีการทดลองหรือมี ตัวคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการทดลอง เกี่ยวกับหยดน้ำมันนะฮะสามารถที่จะโหลดหาดูในทางอินเทอร์เน็ตได้ นะครับอันนี้จะต้องเป็นตัวที่มีจำนวนอิเล็กตรอนมากสุดจะใช้เวลานานที่สุดนะครับมันคำตอบก็เลยเป็นข้อที่สี่นะครับ เอาละครับเพราะนั้นตรงนี้ระวังนะครับโจทย์โจทย์นี้รับประกันได้ว่ายังไม่มีการใช้ในการออกข้อสอบ เข้ามหาวิทยาลัยเลย แต่ เมื่อออกแนวแนวซ้ำในลักษณะอื่นหมดแล้วแนวนี้อีกอันหนึ่งก็เป็นทางเลือกที่จะเป็นไปได้ นะครับ โอเคครับดูในข้อต่อไป แม่ นะ เขาบอกว่าในการทดลองนะของออยเกนโกลสไตน์เกี่ยวกับการนำไฟฟ้าของแก๊สพบว่าประจุต่อมวลของอนุภาคเป็นรังสีแอนโนดมีค่าเท่ากับ สามจุดสองหนึ่งสอง คูณสิบกำลังสี่คูลอมต่อกรัม ถือว่ามวลต่ออะตอม และ จากการทดลองหาประจุ นะของอนุภาคนี้ของมิลลิแกนมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณสิบยกกำลังลบสิบเก้าอนุภาคนี้ควรเป็นแก๊สในข้อใดที่บรรจุในหลอดรังสีคาโทดที่ดัดแปลงของโกลสไตน์นะครับอันนี้ กำหนดให้มีของ ไฮโดรเจนหนึ่งไฮโดรเจนสองไฮโดรเจนสามฮีเลียม มีมวลหนึ่งอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ดาวตันและหนึ่งดาวตันเท่ากับ หนึ่งจุดหกหก คูณสิบกำลัง ลบยี่สิบสี่กรัมเอาละครับข้อนี้เกิดปัญหาของการประยุกต์ละ ประการแรกเราจะต้องหาอะไรก่อนถึงจะรู้ว่าอนุภาคนี้เป็นของแก๊สตัวใด นั่นก็หมายความเธอต้องหามวลต่ออนุภาคก่อน นะเมื่อเธอหามวลต่ออนุภาคเสร็จปั๊บได้มวลมาก็เอาไปหาว่ามันมีค่าเป็นกี่ดาวตันเราก็จะได้ อนุภาคที่ปรากฏอยู่ใน การทดลองของโกลด์สไตน์ก็ให้มาไฮโดรเจนหนึ่งไฮโดรเจนสองไฮโดรเจนสามฮีเลียมสี่ เพราะนั้นครูก็มวลก่อนได้มาเท่านี้ จากนั้นครูหามวลอนุภาคโดยหารด้วย หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังลบยี่สิบสี่ ได้ออกมาเป็นสามดาวตัน เพราะนั้นเมื่อได้ออกมาเป็นสามดาวตันก็บอกได้เลยว่ามันคือ คำตอบข้อสามครับ นี่เป็นอีกแนวทางหนึ่ง ที่เขาจะออกเรา นะครับเป็นไปได้นี่สำหรับ ขั้นที่อะไรครับก้าวหน้าหรือขั้นที่เรียกว่ายากหน่อย นะครับที่เขาจะออกของทอมสันที่จะเป็นไปได้นะครับเท่าที่เราคิดออกมา โอเคครับเรามาดูในข้อต่อไปคือข้อที่เก้า การทดลองของรัตเทอร์ฟอร์ดไกเกน ไกเกอร์และมาสเดนเพราะว่ายิงอนุภาคเมื่อยิงอนุภาคไปยังแผ่นทองคำบางๆปรากฏว่าอนุภาคส่วนใหญ่เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงทะลุผ่านแผ่นทองคำไปอนุภาคอีกส่วนหนึ่งทะลุผ่าน ไปแต่เบี่ยงเบนไปจากแนวเส้นตรงและมีส่วนน้อยที่สะท้อนกลับถ้าแบบจำลองอะตอมของทอมสันถูกต้องการทดลองเช่นเดียวกันนี้ควรได้ผลอย่างไร อันแรกนั่นคือเป็นผลจากการทดลองของท่านรัตเทอร์ฟอร์ดแต่ถ้าเขาบอกว่าทอมสันถูกล่ะ อนุภาคที่เรายิงเข้าไปในแผ่นทองคำควรจะเกิดอย่างไรเห็นไหมฮะ นี่คือลักษณะของข้อสอบขั้นก้าวหน้าคือต้องให้นักเรียนจินตนาการจากแบบจำลองอะตอมที่ผ่านมากับสิ่งที่เกิดจริงนะครับว่านักเรียนจะจินตนาการได้เป็นอย่างไร เอาล่ะครับ ขั้นแรกข้อแรกเขาบอกได้ว่าได้ผลเช่นเดียวกับการทดลองของรัตเทอร์ฟอร์ดไกเกอร์และมาสเดน มันจะเพราะลักษณะของอนุภาคไม่ได้เป็นอยู่ในรูปแบบที่เขาได้จากการทดลองเลยอนุภาคส่วนใหญ่จะถูกดูดหายไปในแผ่นทองคำ อนุภาคส่วน ที่ถูกสะท้อนกลับจะมากกว่าอนุภาคของรัตเทอร์ฟอร์ดไกเกอร์และมาสเดน อนุภาคทั้งหมดจะถูกสะท้อนกลับ นะฮะ คำตอบต้องเป็นในข้อ สองนะครับ คำตอบต้องเป็นในข้อสองเพราะอนุภาคส่วนใหญ่ถูกดูดกลืนหายไปเพราะอนุภาคของท่านทอมสันกระจายบวกและลบกระจายอยู่ทั่วไปอย่างสม่ำเสมอ นะฮะมันเมื่อไม่มีรวมเป็นกลุ่มก้อนเพราะนั้นการซ้อนกลับนั้นตัดทิ้งไปได้เลย แล้วมวลตรงนี้ก็อาจจะถูกดูดกลืนเข้าไป แต่ไม่มีการสะท้อนกลับหรือเบี่ยงเบนนี่ก็จะน้อยอย่างมากๆนะครับอันนี้เพราะนั้นคำตอบจึงต้องเป็นข้อที่สองเท่านั้นนะครับ เอาละครับ ต่อไปในข้อที่สิบของช่วงแรกดูนะครับเขาบอกมวลของรังสีแอลฟาเป็นกี่เท่าของรังสีแคโทดกำหนดให้มวลโปรตอนนิวตรอนและอิเล็กตรอน นะครับมีค่า รังสีแอลฟาคือนิวเคลียสของฮีเลียมรังสีแคโทดคืออิเล็กตรอนนั่นก็หมายความว่าถามว่าอนุภาคแอลฟานั้นมีมวลเป็นกี่เท่าของมวลอิเล็กตรอนนั่นเอง เราก็จะต้องรู้ว่า เขาให้มา เราก็จะต้องหามวล ของนิวเคลียสของฮีเลียมซึ่งมันมีสองโปรตอนสองนิวตรอน นะครับเพราะฉะนั้นแอลฟาหารด้วยฮีเลียมปั๊บได้ออกมาโดยประมาณ เจ็ดพันหกร้อย เท่านั่นเองมันคำตอบตรงนี้เราก็จะต้องคิดตัวเลขโดยการเอาผลรวมของมวลของโปรตอนและนิวตรอนมารวมกันอย่างละสองแล้วก็หารด้วยมวลของอิเล็กตรอนปั๊บก็จะได้โดยประมาณ เจ็ดพันหกร้อย เท่า นะครับ อ่านะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นได้ว่าข้อสอบในขั้นก้าวหน้าเนี่ย ไม่ใช่หมู่ แต่นักเรียนสามารถใช้เหตุผลและความเชี่ยวชาญที่นักเรียนมีอยู่เอามาใช้ได้เพราะนั้น เราก็จะต้องไปดูในข้อ ช่วงต่อไปที่มีความเข้มข้นมาก